โควิดเกิดมาเนี่ยจะ2 เดือนแล้ว จนโควิดจะไปแล้ว แต่คนเนี่ยยังได้เงินไม่ครบเลย บางคนก็ยังหาว่าเขาเป็นเกษตร บางคนก็ยังหาว่าเป็นนักศึกษา บางคนก็เลขบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง บางคนก็จะอยู่ระหว่างการดำเนินการ เขาน่ะไม่เดือดร้อนในเรื่องเงินเยียวยาที่คุณจะมาให้หรอกแต่ว่าคุณไปสั่งเขาหยุดงานเขาทำงานกันไม่ได้ เขาไม่มีจะกินกัน เพราะฉะนั้นเราต้องรีบเยียวยาให้ไวที่สุดไปเราทำงานระดับประเทศเนี่ย เราเอาความคิดส่วนตัวมาใช้ระดับประเทศไม่ได้ เพราะพวกคุณมีเงินเดือนกินกันถึงเดือนคุณก็รับเงินใช่ไหมแต่พวกเขาไม่มีเงินเดือนกิน ลองเขาตัดเงินเดือนพวกคุณสัก3 เดือนเนี่ย ให้ทำงานโดยไม่ต้องเงินเดือนน่ะ แล้วก็เยียวยาแค่คนละ5,000เนี่ยคุณจะเอาไหมแล้วคุณน่ะไปประเมินการได้ไงว่าจะมีประชาชนประชากรไปที่หน้ากระทรวง ไม่เกิน500-600 คน ทำงานระดับประเทศไปประเมินการแค่นั้นได้ยังไง คนไม่ต้องแห่ไปเป็นหมื่น จริงๆแล้วเนี่ยทำไม่ถูกต้อง คุณต้องตั้งโต๊ะ ทุกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น รับเรื่องร้องเรียนเข้ามา คนที่ยังขาดตกบกพร่องคนยังขาดหล่นเนี่ยตั้งโต๊ะที่องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเลย ให้องค์การบริหารท้องถิ่นนะคัดเรื่องขึ้นมา แล้วส่งไปให้คุณ มันต้องอย่างนั้นถึงจะไวงั้นมันไม่ทันจะหาแล้วคนฆ่าตัวตายหมดเขาไม่มีจะแดกกันหมดแล้ว ดูอย่างผมในกี่เดือนแล้วงานการก็ไม่มีเหมือนกัน เงิน5,000ของคุณมาทำหอกอะไรได้แล้วเขาต้องส่งค่ารถค่าบ้านค่าเช่าที่ ค่าน้ำค่าไฟก็ต้องเสียหมดค่ากับข้าวค่าขนมเด็ก จะปล่อยให้ลูกอดตายยังไง มันทำไม่ถูก คนที่เขายังไม่ได้แยะหมดเลยเนี่ยบานเลย แล้วเขาไม่รู้จะร้องเรียนที่ใคร บางคนเขาอยู่ต่างจังหวัดเลยแล้วคุณโต๊ะตั้งโต๊ะรับเรือนร้องเรียนหน้ากระทรวงอย่างเงี้ย เขาจะแห่ไปได้ยังไงล่ะ จะแดกหายังไม่มีเลย บ้านเขาอยู่ต่างจังหวัดเงินเขาก็ยังไม่มีไปเลย บางคนถึงขนาดต้องฆ่าตัวตาย มันต้องเห็นใจเขามั่ง บางคนอยู่บ้านข้างๆกันเนี่ยอีกข้างบ้านได้อีกข้างหนึ่งไม่ได้ หาว่าบ้านเป็นเกษตรอย่างเงี้ยมันทุเรศปะล่ะ ก่อสร้างรายยงรายย่อยเขาก็ไม่ได้ยัดหากัน ปิดกั้นเขาเหมือนคุณใช้แต่อำนาจตัวเองเป็นใหญ่อะผมบอกแล้ว ผู้นำเนี่ยถ้าไม่มาจากการเลือกตั้ง มันจะไม่ค่อยสนใจประชาชน มันเหมือนไม่เหมือนผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งทำอะไรไม่เห็นว่าอกคนจนเขามีจะกินกัน อนาถที่สุดเลยตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นคนต้องแย่งอาหารกัน คุณบอกให้เขาห่างระยะกัน1 เมตรเวลาทำอะไรมันห่างไม่ได้แล้วคนก็ไม่มีจะแดกเขาก็เบียดแย่งกันเขาไปแย่งแค่เขาแจกข้าวกล่องยังต้องแย่งกันเลย เนี่ยเมื่อก่อนคนไทยก็ไม่ต้องมาทำตัวขนาดนั้นหรอก เห็นแล้วโหทุเรศที่ผายเลย เวลาเขาแห่ไปหน้ากระทรวงแรกๆก็ไม่ออกมาดูเขาจนเขาต้องกินยาเบื่อหนูตาย มีอย่างที่ไหนว่าไปตั้งโต๊ะอยู่ที่เดียวที่กรุงเทพรับหน้ากระทรวงรับร้องเรียน คุณต้องสั่งมาองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะรับเรื่องร้องเรียนเลย เสร็จแล้วคัดชื่อมาแล้วก็ส่งเรื่องไปให้ แล้วก็นำเงินออกไปเลยไม่ต้องไปรอโห อีก15 วันไอ้นี่ได้ อีก20 วันไอ้นู่นได้อีก10บ้าไงทำงานระดับประเทศทำงี้ได้ไงมันต้องจ่ายมาทีเดียว คุณไม่เอาระบบบ้านระบบส่วนตัวมาใช้กับประเทศไม่ได้ทำงี้เขาก็ตายหากันหมด ไม่ได้เห็นใจคนจนเลยทุเรศที่ผายทำอะไรโอ้โห